สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานได้ลงเหรียญแตงโมไป ก็มีเพื่อนๆมา ถาม inbox มาถามผมหลายๆคนนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็พอรู้บ้าง วันนี้ผมมี4เหรียญคือเหรียญแท้1เหรียญเหรียญเก๊3เหรียญถ้าคน ดูไพ่บ่อยก็จะรู้นะครับว่า หน้าตาไม่เหมือนกัน อันนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับเนี่ยมี A ด้วย เดี๋ยวผมขยายให้ดู บล็อกเนี่ยเก๊มี A แต่ก็ยังไม่เหมือนนะครับ ดูหน้าตาก็ใกล้เคียงนะครับ แต่รอยตัดแบบนี้ พลิกไปเลยครับนี่ โอเคครับ ดูหน้าตาองค์นี้ นะครับไม่ได้ อันนี้ไม่มี A แต่แตงโมมี2แบบครับมี A แล้วไม่มี A และแยกเป็นหลายบล็อกครับ นี่ครับนี่เก๊ อันนี้แท้ที่ผมดูไม่หวานอันนี้เป็นบล็อกก้างปลา ผมไปหาบล็อกเจอละเนี่ย มีจุดเดียวที่บอกว่าเป็นก้างปลาคือจุดตรงหัวหนามนะครับตรงหัวเนี่ยข้างหัว จุดนี้มองไม่เห็นทีนี้ มี A ครับในบล็อกก้างปลา ท่านดูนะครับว่าพระเก๊กับพระแท้เนี่ยตรงนี้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับเนี่ย ว่าทำดีอยู่ถ้าเลี่ยมในกรอบก็ดูยาก ตัวหนังสือก็จะไม่เหมือนกันนะครับฟอนต์ ตัวหนังสือเพื่อให้ดูแบบนี้นะครับเนี่ย ดูบ่อยๆครับ ตัวหนังสือแบบนี้ กับตัวหนังสือแบบนี้ มันไม่ได้เหมือนกันนะครับดูข้างหลังง่ายๆนะครับ นี่ ตัวหนังสือ เมษานะครับ ไปดูตัวหนังสืออันนี้ เนี่ยฟอนต์ตัวหนังสือมันคนละแบบนะครับดูนะครับเทียบให้ดู เก๊แท้ก็แยกได้จากตัวหนังสือด้วยนะครับ หูเจาะ กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้หูเจาะเล็กนี่ไม่ใช่ เนี่ย หูเจาะเล็กเนี่ย หูเจาะเล็กนี่ไม่ใช่ ต้องดูหูเจาะนะครับหูเจาะเล็กนี่ไม่ใช่ อันนี้ใกล้เคียงสุดแล้วครับเนี่ยแต่หูเจาะก็เล็กอยู่ หูเจาะเล็กไม่ใช่ ตัวหนังสือเทียบฟอนต์ตัวหนังสือดูครับ นะครับ ฝั่งนี้ครับ เอาของแท้ไปข้างบน ฟอนต์ตัวหนังสือ ไม่ได้ บล็อกข้างปลาก็แยกถ้าไม่ดูไม่ออกก็ดูตรงนี้ก่อน ดูไอ้ข้าวหลามตัดเนี่ยครับเนี่ย มันจะเอียงเฉียงเฉียงอีกฝั่งนึง มันเหมือนบล็อกอื่นจะมีหลุม หลุมนี้ก็ต้องมี จุดนี้เห็นได้จุดเดียว บอกว่าเป็นบล็อกก้างปลา เพื่อนๆก็ไปศึกษาดูนะครับว่าแท้เก๊ดูยังไง สภาพพระแท้กับพระเก๊ มันคนละสภาพกันเลยนะครับ ขนาดสึกนะครับ อันนี้ยังไม่สึกนะครับคมชัด ตัวหนังสือมันไม่ได้กัน เพื่อนๆก็ไปศึกษาดูนะครับดูครับตัวหนังสือครับ ฟอนต์มันไม่ได้ ลายกระหนกก็คนละอย่างเห็นไหมขนาดนี้สึกแล้วนะของแท้ ได้กระหนกข้างนะครับ มันคนละอย่างกันหมดนะครับ เหรียญนี้ที่ทำดีที่สุด ทำใกล้เคียงที่สุดแล้วเหรียญนี้ ลายกระหนกก็ยังไม่ได้นะครับใกล้เคียงสุดแล้วครับ นี่ อันนี้ก็มีมาบอกแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปอาจจะยาวไปหน่อยขอบคุณครับ